โดนอะไร มาลุมเวอร์
กลับบ้านก่อนแล้ว
ก็ล็อกมันอีบ้า อีบ้า
เอ๊ะลูกดิก อุ้ย อีนั่นอีนั่น
มีคนอยู่ในพุ่ม
อีนั่น ไป
อ้าย
แม่ แม่
สู้ดีแล้ว
สู้ผู้กอบกู้เอกราชอีกละอีดอก
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
สู้
เย้
หญิงตีป้อมรัวๆแล้วมีคนมาช่วยตีป้อมแล้วแฮ่
อืมปล่อย super creep แน่
อุ้ยไม่ทัน
ยังทะอ่ะ ยังรอดอยู่เหรอวะเนี่ย โอ้ ม้าระวังม้า
ทันมาก สิกูอะ
มี flicker ไปเอามันไว้บด
ต้องเคลียร์คลิปก่อน วิ่งหลบอันติชาร์จ 8วิจะมีอันติ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ก็มีอัน
มาแล้วถอยเร็วถอยเร็วอีโซมา
บ้าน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 
ติไม่ได้เลยอ่ะออกไปไม่ได้เลยอ่ะมึง
ต้องรอมันเข้ามาละฆ่ามัน เราค่อยบุก แต่นี่แหละ ตอนนี้แหละ ตอนนี้แหละถอยก่อน
ตอนนี้แหละ
นี่เลยอะไร
เร็วเร็วมังกรเร็ว เร็ว
โอ้ยโอ้ย
ทำไมมัน
อะไรกันเนี่ย
รัน โคตรอย่างนี้อ่ะมือ
จริงลูกนิกทำไมมันรันทดอย่างเงี้ย มียิงไหมแสกกลางมันไปเลย อุ้ย เออเอาล่ะไม่มีใครตีต่อด้วย
วะเออ
อู้อลังอลังอลังอันซ่า
ล็อกแล้วเร็ว
อุ้ยนิดนึงอีกนิดนึง
โอ้โห อี อุ้ยเอออีหมิง
อีก็ ตัวอย่างควาย
มิ่ง
มึง
กรีดไปก่อน
เขา จับหมาตัวนี้
จะกลับบ้านก่อน ไหนไหน
โอ้
เดี๋ยวมานาหมดฉันไปก่อน
มึงกูกรีด มึงอย่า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 
ถอยก่อนพวกแก
โอ้ย
ถอยเร็วถอย ไปก่อน ตายแล้วอีนั่น
ชิบหายแล้วไวโอ
อีนั่นตายแล้วอีนั่น
ทันปะวะ
เอาชิบหายลงไม่ทัน โอ้ย
วิ
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
อ้าย ช่วยด้วย เวทมาช่วยด้วยลูกกิ๊กถอยลูกกิ๊ก
บ้าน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 
โอ้ อย่า
ดูดเลือดอันนี้ใช้ไม่เป็นจริงๆว่ะ
อันธนูเหรอ
เออแม่งไม่รู้ว่าต้องกดตอนไหนอะ บ้านเวอร์สู้ไม่ถอยเวอร์
เออ
ทีมก็ตัวเท่าควาย
เร็ว คนบุกโจรบุก
ไม่โดนว่ะ
โอ้ย
ตายนะตายนะด้านล่างอยู่ด้านล่างอยู่
อุ้ยทำไมไม่ตายอ่ะ
เออ
อุ้ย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 
ไป พริกแกงไหมพริกแกงไหม บ้านนะ
พริกแกงพริกแกงพริกแกง
บ้าน
ซินเทียกลับบ้านแล้ว เอ้า เฮียมีคนอยู่เอนโซมันยังอยู่แถวนี้ เฮ้ยมันกลับทันเอนโซกลับทัน
โอ๊ตทำไมเคลียร์ สักทีอ่ะขีบกลางเนี่ย
โอ้ ย จะตายจะตาย อุ้ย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 
อุ้ยนุกนิกนุกนิกนุกนิกสับซิกแซกหนีหนีหนี
ก่อน
ข้าขอกลับก่อน เลือดข้าหมด ลุงนิก มาหาฉัน นี่ เห็นล่ะ ยายนุงนี้เกือบตายเมื่อกี้
โอ้
ป่าป่าเลิศอยู่ป่าเลิศอยู่
ไม่มีชีวิตรอด เปลี่ยนชีวิตเราทุกคน
<laughs> ว้าว
เราต้องเคลียร์ล่างปะเนี่ยอี
ลาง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 
อุ้ยมันดันล่างมันแล้วฉัน
ลาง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 
ไปฆ่าอีโซ่กันเร็วมึง ฆ่าแล้วแหละมากับกูหน่อยสิกูไปคนเดียวไม่
กำลังไปกำลังไป
ไป
เอ้าตายซะแล้ว
อุ้ย
กูก็ตายกูก็ตายกูก็ตาย
พี่ตู่ไปทำอะไรอยู่คนเดียวอ่ะมึง
<laughs>
มือเขาทิ้งกูล่างล่างที่กูสิงเขาตาย ตายแล้วตายแล้วนิด
แรงแบบ แรงแบบสุดไม่อยู่อ่ะตอนเนี้ย อีแวร์แบบ
ไป
หนี
ไป
อ่ะ
ไปจบแล้วไปจบล่างเลยปะ
กู มึง กูฆ่าได้ห้านุกนิกแปลกมาก
มาเลี้ยงโบส
จบได้ใช่ไหมจบได้ใช่ไหม
ไป
ได้ยัง
จบได้ใช่ไหม
เร็วไปเร็วไปเร็ว จบบ้านเลยจบบ้านเลยเร็ว
จบบ้านจบบ้านจบบ้าน
กูเก่งอะนะขอโทษที
งงนะ งงนะ
งงมาก
ก็อ่อนตอนแรกให้ตายใจเฉยๆ
อืม
อ่อนซะนานเทียวมึงอ่อนซะจนเกิด
ป้า อ่อนให้ตายใจเฉย
พอฉัน พอฉันเกิดแล้วทุกอย่างก็ไม่มีอะไรมาหยุดยั้ง